สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะหมวยเรพามาเที่ยวที่ตลาดนัดเรือบินค่ะเป็นตลาดนัดสไตล์วินเทจที่จังหวัดสมุทรปราการนี่เองค่ะแค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าตลาดนัดเรือบินมาที่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องบินแน่นอนค่ะ ไต่บันไดขึ้นไป ว้าว เฮ้ยสวยมากตอนเย็นๆนี่เปิดไฟสวยมากเลยดู เป็นแบบบรรยากาศสไตล์วินเทจอย่างนี้เลยจะเป็นแบบเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นแผงขึ้นมา คุณผู้ชมคะมาที่ตลาดนัดเรือบินนะคะจะเห็นว่ามีร้านน้ำเก๋ๆอยู่ร้านหนึ่งค่ะอย่างร้านนี้เปิดขายกันบนรถอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่าว่าทำไมถึงได้กลายมาเป็นร้านน้ำแบบนี้นะคะ
ตรงที่หน้าบ้านอ่ะ มันไม่มีที่จอดรถก็คือเอาบ้านอ่ะ
<laughs>
เอาบ้านไปเป็นร้าน
อ๋อ คือขายอยู่ที่บ้าน
ใช่ใช่
อ่าแล้วหน้าบ้านเนี่ยไม่มีที่จอดรถ
ใช่พอดีมีรถเก่าๆคันหนึงอยู่ก็เลยจับ ขึ้นรถหมดเลยอะครับ
อ่า อ๋อแต่ก็ยังใช้งานได้
ใช้งานได้ครับขี่มาจากมินบุรีอะครับปรับปรุงทำเองแล้วก็ไม่ให้คนอื่นชิมอย่างเงี้ยครับ
อ่า ให้คนอื่นชิมตัวเองไม่ชิมเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ไม่ผมผมชิมถ้าผมชิมอร่อยกลัวคนอื่นแล้วไม่อร่อยไง
<laughs> อ๋อ อ๋อนี่ขึ้นขึ้นได้คนเดียวใช่ไหมคะ
ขึ้นได้คนเดียวครับคนอื่นขึ้นไม่ได้ ครับครับ
เหรอ
ใช่
แล้วแล้วแฟนขึ้นได้ไหม
ก็อาจจะติดรูหน่อยอะไรประมาณนี้
คุณผู้ชมคะมาถึงที่นี่ก็ต้องเห็นเครื่องบินค่ะนี่มาแล้วเห็นไหมบินขึ้นไปนู่นแล้ว บ๊ายบาย
มาตลาดนี้นอกจากจะได้ดูเครื่องบินเพลินๆแล้ว ยังมีนักดนตรีมาร้องเพลงให้ฟังชิลๆอีกด้วยค่ะ
อ่ามาดูที่ร้านของเก่าร้านนี้กันบ้างโอ้โห เก่าทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับผมเก่าจริงครับเก่าจริง
เออ ฮะเดี๋ยวนะคะ <laughs> อันนี้เหรอคือแบตเตอเรี่ยน
ใช่ใช่ครับ
หน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะ
ตัวนี้เป็นของอ่าอิตาลีครับ
ของอิตาลี
อ่าครับจับได้ดูดูครับอ่าแต่ผมให้ดูมีหลายด้วย
เฮ้ยมันใช้ยังไงอ่ะ อ๋อใช้งำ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 อย่างนี้เหรอคะมันยังใช้ได้อยู่มันยังใช้ได้อยู่มันยังมันยังมันยังใช้ได้อยู่ไหมคะ
ใช่ย้ำไปครับ ใช้ใช้ได้ครับแต่ว่าก็คือเวลาตัดแล้วมันจะคิดดึงผมหน่อย
เหรอ
ใช่ไม่น้อยเลยครับเยอะเลยเขาจะใช้อยู่ตามวัด
ลอง
เวลาพระสงฆ์เขาเข้าพรรษาอะไรเนี่ยครับเขาต้องไม่ได้บิณฑบาตอะไรเนี่ยเขาต้องหุนอาหารอย่างนี้
อืม ค่ะ อ๋อก็เลยใช้เตาแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับใช้เยอะ
อืม
คือส่วนนี้ก็ได้มาจากตามวัดเหมือนกัน
ค่ะอ๋อมาจากตามวัด
แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปขโมยมานะครับ
<laughs> มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเมนูแรกของที่นี่อันนี้คือเมนูอะไรเอ่ย
ช็อกโกแลต toast ครับ
ช็อกโกแลต toast ความพิเศษของอันนี้คือเห็นท็อปปิ้ง
ใช่คือร้านเราเนี่ยจะหนักท็อปปิ้งท็อปปิ้งตัวนี้คือจะเป็นผลไม้
ท็อปปิ้งคือ อ่า อื
พวกสตรอเบอรี่กล้วย
ค่ะ
ราสเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ ก็ถ้าหากว่าคนที่แบบชอบผลไม้เนี่ย มากินเนี้ยมันก็จะตัดเลี่ยนได้
ใช
เอ่อ น่าจะชอบเลยนะ
กลุ่มลูกค้าเราสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นนักเรียนเนาะ
อืม อ่า
ใช่ครับจะมี
อ๋อ
จะเป็นนักเรียนด้วยวัยกลุ่มวัยทำงานด้วย
ราคาเด็กๆกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้หลอกเด็กเข้ามาใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องเลยถูกต้องเลยร้านเรารักเด็ก
จะมีโจ๊กหม้อระเบิด
อ๋อ
แล้วก็ใช่ค่ะ
หม้อระเบิด
ปังเย็น ปังปิ้ง
อ่า
ไข่กระทะ สปาเกตตี้
เดี๋ยวนะมีแทบทุกเมนูอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะมีทุกเมนูคือมาร้านนี้อิ่มเลย
คือกะไม่ให้เขาไปกินร้านอื่นเลยใช่ไหม
ถูกต้องใช่ค่ะ ร้านนี้คือดักเลยตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
โจ๊กชุดเนี้ยค่ะ ที่ฮิตใช่ค่ะ
ชุดนี้เลยเหรอ
ชุดใหญ่
อ๋อ ชุดใหญ่แบบคล้ายๆแบบซีฟู้ดอะไรแบบนี้เลย
ใช่ ใช่จะเป็นรสต้มยำ เมนูหน้าโจ๊กจะมีกุ้งนะคะ หอยนิวซีแลนด์อ่า
โอ้ อ่า
แล้วกุ้งเล็ก มีผักปลาหมึกหมึกกรอบ หมูสับหมูเด้ง ไข่เยี่ยวม้าไข่ไก่ไข่เค็มสารพัดไข่
อ่า คุณผู้ชมคะมาที่ร้านนี้นะคะ นอกจากความแปลกเนี่ยจะอยู่ที่ของสะสมต่างๆ แล้วเนี่ยพ่อค้าก็แปลกเหมือนกันมาดูสไตล์การแต่งตัวซะก่อนเห็นไหมว่ามันไม่ธรรมดา เออ ชุดต่างๆเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่สะสมเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ครับ
ตั้งแต่
ของญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่เป็นแนวเป็นแนวสะสมปกติเป็นคนชอบดูหนังของกลุ่มพวกญี่ปุ่นที่ว่าเป็นซูโม่เป็นธงประจำของเขามา
เหรอ
ผมอาจจะไม่ไม่แน่ใจว่ามีชิ้นเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ เหรอ
ไม่ขายนะฮะ
ไม่ขายด้วย
เอาไว้เป็น background โชว์โชว์ไว้เฉยๆเหมือนกัน
เอาไว้เป็น background ติดรถไว้อย่างนี้ แล้วอย่างอย่างธงข้างบน
ธงวันพีซครับ
ธงวันพีซ
ธงนี้
อ๋อ
หาค่อนข้างยาก
เออ
มีคนขอซื้อแล้วแต่ผมก็ไม่ขายเหมือนกัน
อ่ะ
เอาไว้แบบลูกค้าเดินมาเห็นธง
อ๋อ
อ๋อร้านอยู่ตรงนี้นะ ก็มาเดินดูได้
ตลาดนัดเรือบินสไตล์วินเทจเปิดแค่วันพุธ วันเสาร์และวันอาทิตย์ เน้นย้ำนะคะแค่ สาม วันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ อำเภอบางพลีนี่เอง ว่างๆก็ลองแวะมาดูเครื่องบิน อิ่มท้องกับของกินราคาไม่แพงได้ค่ะ